มาแล้ว Lisa Fan Meetup in Asia สองพันยี่สิบสี่ เปิดผังพร้อมจัดเต็มกิจกรรมสุด Exclusive ให้แฟนๆ ได้ใกล้ชิดกับลิซ่าแบบไม่เหมือนใคร เตรียมตัวให้พร้อมเพราะงาน Lisa Fan Meetup in Asia สองพันยี่สิบสี่ กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เหล่าชาวลินลี่จะได้พบกับลิซ่าลลิษามโนบาล หรือลิซ่าที่ทุกคนรอคอยณไบเทคไลฟ์ซึ่งงานนี้จะอัดแน่นไปด้วยกิจกรรมพิเศษถึง สาม ช่วงหลักที่ให้แฟนๆ ได้สัมผัสใกล้ชิดกับลิซ่าอย่างเต็มที่ กิจกรรมในงานประกอบด้วย หนึ่ง Sound Check ให้แฟนๆ ได้เห็นลิซ่าซ้อมบนเวทีก่อนใคร สอง Dentiste Present Lisa Fan Meetup in Asia สองพันยี่สิบสี่ Bangkok ช่วงแฟนมีติ้งหลักที่จะเริ่มเวลา สิบเก้า นาฬิกา ซึ่งลิซ่าจะมาพบปะและมอบความสุขให้แฟนๆ อย่างใกล้ชิด สาม Dentiste X Lisa Exclusive After Party ปาร์ตี้สุด Exclusive ที่จัดขึ้นเวลา ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีที่ให้แฟนๆ ได้ร่วมสนุกและปิดท้ายความประทับใจไปพร้อมกับลิซ่า สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า Dentiste ผู้ถือบัตรเข้าชมในทุกที่นั่งของ Dentiste รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า สิทธิ์จะได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วมทั้ง สาม กิจกรรมรวมถึงของที่ระลึกสุดพิเศษอย่าง Exclusive Postcard และ Exclusive Gift จาก Dentiste ที่เตรียมไว้เฉพาะในงานนี้สำหรับ Top Spenders ผู้ที่มียอดใช้จ่ายสูงสุดจะได้รับโอกาสพิเศษที่จะได้ถ่ายรูปคู่กับลิซ่าพร้อมทั้งได้รับลายเซ็นของเธอบนเวทีเป็นที่ระลึกถือเป็นช่วงเวลาแห่งความประทับใจที่แฟนๆ หลายคนใฝ่ฝันถึง งานนี้ไม่เพียงแค่การได้ใกล้ชิดกับลิซ่าเท่านั้นแต่ยังเป็นโอกาสที่แฟนๆ จะได้เก็บเกี่ยวโมเมนต์สุดประทับใจที่หาที่ไหนไม่ได้อีกใครที่อยากสัมผัสประสบการณ์สุด Exclusive และเตรียมตัวกรี๊ดไปพร้อมกับลิซ่าอย่าพลาดงานนี้เด็ดขาด